สวัสดีครับ เรา Autoinfo Online นะครับนี่เราอยู่ในงานของ Bangkok International Motor Show ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ที่อยู่ที่นี่คือบูธ Honda เขามีรถรุ่นใหม่มาจัดแสดงนะครับ นี่เป็นรถที่น่าสนใจมาก ๆ เพราะคือเป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกของ Honda ประเทศไทยก็ว่าได้นะฮะก่อนหน้านี้เขาอาจจะเปิดตัวไปแล้วครับ นั่นคือ Honda en:1 นะครับผมแต่ตอนนี้เขาเปิดราคาพร้อมที่จะขายกันแล้วนะครับเขาเคาะราคามาที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เรียกว่าโอ้หนึ่งล้านต้น ๆ แบบนี้เนี่ย วัดใจกันเล็กน้อยนะครับผมถือว่าราคาเนี่ยไม่ต่างจาก HR-V มากมายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครสนใจเครื่องยนต์ไฮบริดก็เป็นทางเลือกได้เหมือนกัน หรือจะเป็นทางเลือกของระบบยานยนต์ไฟฟ้าแบบนี้ Honda เขาก็เริ่มต้นกับรุ่น en:1 นี้เลยฮะอยากจะบอกว่าก่อนหน้าเนี่ยเขาจะเป็นการปล่อยเช่าเฉพาะกลุ่มใช่ไหมแต่ตอนนี้เขาบอกว่าเขาพร้อมแล้วฮะสำหรับตลาดรถไฟฟ้าประเดิมรุ่นแรกนี่นะ Honda en:1 มีกำลังสูงสุดประมาณ สองร้อย แรงม้านิดหนึ่งนะครับผมแล้วก็วิ่งได้ประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตรเรียกได้ว่าพอเพียงสำหรับการใช้งานทั่วไปได้ดี แล้วก็มีรูปทรงที่ทุกคนคุ้นเคยนะฮะแหมรูปทรงนี้เรียกว่าเป็น HR-V ก็ว่าได้ แต่เขาจะมีจุดชาร์จไฟฟ้าอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะฮะเรียกว่าชาร์จด้านหน้านี้ก็สะดวกไปอีกแบบนะครับผมเป็นทางเลือกของรถไฟฟ้าประเดิมรุ่นแรกจาก Honda ประเทศไทยนะผมที่นี่บางคนบอกว่าเอ๊ยยังไม่พร้อมเป็นพลังงานไฟฟ้า อยากได้พลังงานไฮบริดมีรุ่นไหนอีกบ้าง เรามาชมกันเลยครับ และอยู่ข้างๆผมก็คือทางเลือกของเครื่องยนต์ไฮบริดครับนี่คือ Honda HR-V e:HEV อาร์ เอส นะครับราคาประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนกว่าๆเช่นกันเลยว่างบประมาณเท่ากันนี้คุณมีทางเลือก สอง ทางนะจะไปแบบยุคสมัยใหม่ของพลังงานไฟฟ้าอย่าง en:1 หรือจะเป็น HR-V e:HEV คันนี้ก็เป็นทางเลือกซึ่งน่าสนใจมากๆนะครับที่อยู่ข้างๆผมนี่ก็คือรหัส e:HEV อีกรุ่นหนึ่งของ Honda ครับแล้วก็ได้รับความนิยมไม่น้อยเลยทีเดียวนั่นคือ Honda Civic e:HEV นะครับตัว Top อาร์ เอส โอ้มีความสปอร์ตมากกว่าเดิมนะเขาปรับโฉมให้มีมาตรที่เรียกว่าสามเหลี่ยมคมเข้มมากกว่าเดิมตั้งแต่เมื่อปีแล้ว แล้วก็ยังน่าสนใจเสมอมานะครับผมจุดเด่นของระบบ e:HEV ของ Civic แล้วเนี่ยนอกจากเรื่องของการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงแล้ว ยังมีในเรื่องของสมรรถนะซึ่งดีมากๆเนี่ยจะบอกว่าอาจจะดีกว่ารุ่นเทอร์โบด้วยซ้ำไปนะผมคันถัดมานะครับคือ HEV ของ Honda Accord นะครับเรียกว่ามาสปอร์ตสวยงามตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับสำหรับ Accord รุ่นล่าสุดครับมีอีกรุ่นหนึ่งซึ่งน่าสนใจมากเป็นสไตล์ SUV ขนาดใหญ่ครับใช่ครับนี่เห็นนี่คือ Honda CR-V e:HEV นะครับไม่ว่าจะเป็นขับเคลื่อนล้อหน้าหรือว่าขับสี่ล้อก็มีให้เช่นกันนี่นะครับความหลากหลายของ Honda รหัส e:HEV ครับแต่ว่าในงานนี้เขามีอีกรุ่นหนึ่งเป็นทีเด็ดอยู่บนเวทีนะครับรหัส e:HEV เช่นกันเป็นรุ่นไหนไปชมกันดีกว่าครับ อ่านี่คันสุดท้ายเรามาดูนะครับ คืออีกหนึ่งรหัส e:HEV ซึ่งน่าสนใจมากๆนั่นคือ Honda City Hatchback e:HEV นะครับ พิเศษสำหรับงานนี้เขาเพิ่มรุ่นตกแต่งให้มีความสปอร์ตมากกว่าเดิมนะเขาเรียกว่ารุ่น Driver นะครับผมรุ่น Driver ก็คือเป็นการเสริมความคมเข้มแล้วก็มาดสีดำให้กับตัวรถได้อย่างน่าสนใจมากนะฮะโลโก้เนี่ยสีดำมาจากโรงงานนะถ้าเป็นรุ่น Driver นะเขาว่า Driver เนี่ยเขาจะเป็นโลโก้อยู่หลังรถด้วยนะผมเป็นการบ่งบอกว่าเนี่ยเป็นรุ่นพิเศษซึ่งเหนือกว่า อาร์ เอส อีกนี่นะครับความหลากหลายจาก Honda สมรรถนะ แล้วก็ความประหยัดเชื้อเพลิงนะครับแล้วก็บริการหลังการขายซึ่งไว้ใจได้สำหรับยี่ห้อนี้เสมอมาครับผมผมข่านจาก Autoinfo Online ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและสนุกสนานจากทางเรา Autoinfo Online ครับ